อ๋อนี่
ครับคุณผู้ชมก็เป็นน้ำบาดาลนะครับ เนี่ยอันนี้ก็เจ้าของพื้นที่
ส่วน อันนั้นเด็
เอ๊ะหาอะไรหนุนขึ้นมาหน่อยเราจะได้เห็นน้ำ
เก้าอี้
นะฮะ ลองทดสอบสูบดูก่อนนะพี่พันชัย นะฮะใช้2แผงครับคุณผู้ชมครับเนี่ย รถพลังงานโซลาร์เซลล์ ตอนนี้น้ำก็จะแดงๆหน่อยนะครับ ครับ รสชาติเป็นยังไงยังไม่มีใครรู้เลย อือฮึ ก็600 วัตต์นี่ก็โอเคครับอยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวทดลองสูบดูก่อนครับคุณผู้ชม
วันนี้วันที่ไหน
วันนี้วันที่5วันที่6วันที่6นะฮะ ให้มันไหลไป จากแสงแดดได้เนี่ยไม่ต้องไปใช้เครื่องปั่นใช่ไหมพี่พันชัย
สูบเบิดมือร่องมึงล่ะ
มันสิได้มันสิมีน้ำพอมืดๆนะ
ก็ลองดูก่อนครับ เป็นปั๊ม ยี่ห้อนี้นะคุณผู้ชมครับเนี่ย ดิฟฟูครับดิฟฟูโอ้โห เกือบมองไม่เห็นเนาะเห็นอยู่หรอก
จิ้มบ่
บ่อเล็กครับบ่อเล็กมากครับเนี่ย บ่อ4 นิ้วกร่อยไหม ฮะพยาพันชัย กร่อยอยู่ใช่ไหม เอา เดี๋ยวพักไว้ ในสระมันก็น่าจะพอได้ใช้งานได้อยู่
มันบ่เข้มเด้อล่ะอาจารย์ บ่เข้ม
ครับน้ำกร่อยก็เป็นน้ำต้องพักสักหน่อยหนึ่ง ตอนนี้เราก็ทดสอบสูบดู ยังมีทีมช่างอันนั้นยายน้อยนะครับยายน้อย อ่ะโอเคครับคุณผู้ฟังครับคุณผู้ชมด้วย
ตำบักหุ่งบ้าน
กินได้อยู่กินได้อยู่